สาว
ผู้สาว
ครับ
ผีผู้สาวมาบอก
ครับ
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้ เพิ่นว่าจังได
เพิ่นว่า อยากอยากได้เลขบ่ครับ
อ
หรือว่าอืยากได้อยู่ครับ
ม อืม เพิ่นให้จังไดบัดเพิ่นเขียนหรือว่าเพิ่นบอก
เพิ่นบอก
เพิ่นบอกเป็นตัวเลย
ครับ
จักตัว คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าชูช่องก้าพารวยครับผมมือนี้แอดมีแนวทางตำลาวชุดพิเศษสุดเด็ดๆมาฝากนะครับ เม็ดเดียว เน้นๆเลยนะครับ เป็นแนวทางนะครับเนาะเดี๋ยวรอดูน้ำกัน แต่ได้ยินว่าแอดใหม่ว่าบ่ฝันนะครับ แต่จะได้มาจังใด นะครับต้องมีผู้ใดผู้หนึ่ง นะครับ ได้ โตเดียว แต่บ่ท่านได้บอกแอดนะครับผมแต่เบิ่งมื้อเช้านี่เหมือนเหมือนคนสวนนั่งคุย อีหยังก็เรื่อง เรื่องความฝันกันกับแอดใหม่นะครับ เดี๋ยวเราดูน้ำกัน ว่าผู้ใดได้เลขตัวเดียวนะครับผม เป็นตำลาวหรือว่ารัฐบาลไทยนะครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
เป็นยังไงงวดนี้มีตำลาววะ
บ่มีจ้า
อืมบ่มี
จ้าบ่มีงวดนี้บ่มีตำลาวแต่ว่าอั่นลองไปถามช่างอิหยังเกาะ
อืม อ่า
ช่างจัดสวนของแอดการ์เด้อจ้ามื้อเช้านี้ได้ยินข่าวเพิ่นว่าเพิ่นฝันอยู่จ้าแต่ละอั่นบ่รู้ว่าเพิ่นฝันได้ตำลาวหรือ
อืม
ขนมไทยนะจ้าลองลองไปถามเพิ่นเบิ่งจ้าเพราะว่าช่างเพิ่น
อืม
มาบอกให้ฟังว่าเพิ่นฝันอยู่จ้า
เอาเพิ่นว่าเพิ่นฝันอยู่
จ้า
อืมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวย่างไปถามสร้างก่อนบัด
จ้า
ว่าเพิ่นได้เลขตัวเดียว ได้ได้เลขอีหยัง ได้แนวทางอีหยังนะครับผม ไอ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผม เดี๋ยวสิมีรัฐบาลไทยพร้อมตำลาวพร้อมละเอียดคิดว่า นะครับ เพิ่นยังบอกบ่เก่งเด้บัดทีนี้เพิ่นสิออกกล้องบ่ล่ะ ไปอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ เพิ่นว่าถือกระดงกระดาษมาทางนี้ บ่แม่นมาหาลักเขียนเลขอยู่ข้างหลัง โอ้ คือเฮ็ดมุยลุยแท้มื้อนี้ ไหนๆๆโอ้เพิ่นเขียนไว้แล้วตัวนี้
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับผม เอา ได้ยินว่ามื้อเช้านี่เห็นไปคุยไปแก้ความฝัน บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นแก้ความฝันเนาะแก้ความฝันกับแอดใหม่นะ
แม่นครับ
ฝันว่าจังได
ว่าอัน เห็นผีผมยาวมาให้ครับ
ผีผมยาว
ครับ ผีผู้สาว
ผู้หญิงบ่ ผู้สาว
ครับ
ผีผู้สาวมาบอก
ครับ
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้ เพิ่นว่าจังได
เพิ่นว่า อยากอยากได้เลขบ่ครับ
อ
หรือว่าอืยากได้อยู่ครับ
ม อืม เพิ่นให้จังไดบัดเพิ่นเขียนหรือว่าเพิ่นบอก
เพิ่นบอก
เพิ่นบอกเป็นตัวเลย
ครับ
จักตัว
นี่ครับ
อืม นี่บ่
ครับ
มันเป็นเป็นเลขอิหยังเพิ่นบอกบ่
เพิ่นบ่ได้บอกครับ
เพิ่นบ่ได้บอก
ครับ
อ๋อ แต่เพิ่นให้มาสี่ตัว
ครับ
อืมแล้วรัฐบาลไทยได้ไป
บ่ทันได้ครับ
บ่ทันได้ได้
ครับ
อืมบ่ทันได้ได้อยู่ เพิ่นให้มาแบบนี้เลย
ครับ
โอ้ เอาอันนี้ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อเป็นเพียงแนวทางบ่ตัดบ่หยังเด้ให้ซ้ำนี้เลย
บ่ครับ ครับ
เอาให้ เอฟ ซี เฮ็ดเอาเองเด้อครับเด้อเป็นแนวทางนะครับผม เพิ่นให้มาหนึ่งหกห้าศูนย์ หนึ่งหกห้าศูนย์ อืมสี่ตัวเอาเอาก็ไปตำลาวก่อนเนาะ
ครับ
รัฐบาลไทยมันได้มื้อใดวะรัฐบาลไทยนี่ ฝันไป
บ่เกินมื้ออื่นครับ
บ่เกินมื้อ
ครับ
ฝันไปตั้งแต่ตั้งแต่เลขออกมาพุ่นฝันจักเที่ยไป
ฝันเที่ยเดียวครับ
ฝันว่าจั่งใดเว้าให้ฟังหน่อย
ว่ารถเก๋งคันสีดำรถเก๋งอันคันสีแดงเสีย
อ๋อรถเก๋งคันสีแดงเสีย
ครับ
ไปจั่งใดมาจั่งใดคือเฮ็ดมันเหีย
อัน อ้ายอีกผู้หนึ่งเพิ่นพาไปไสอยู่ครับ
อืม
เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวไปนี่จะเข้ากันเด้อ ก็เลยลงนำกัน กลับมาบ่เห็นรถ
รถเฮีย
ครับ
ทะเบียนรถหนึ่งเจ็ดห้าหก ห้าหกออกแล้วยังหนึ่งเจ็ด
ครับ
อ๋อบ่แม่นอยู่ในนี่บ่นี่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก ห้าศูนย์ อ๋อนี่เอาไปมื้อนี้ก่อนนะครับสี่ตัว แล้วที่ว่าต้องงวดที่ว่าฝันว่า ขี่รถคันดำไปรถคว่ำฝันว่าจั่งใดก็ ฟังบ่คัก
ฝันว่าไปซื้ออัน แอดใหม่บอกให้ไปซื้อบักทุเรียน
อ่า
ก็เลยฟ้าวไป
อืม
ฝันกลับ มาอันปีนเผาลงอันตะพาน โทรหาผู้ใดก็บ่รับ ก็เลยว่าโอ้ย
อืม
ไอ้บีบ่มีผู้ใดรับเฮาดอก
อืม รถคว่ำ
รถขวมก็เลยโทร แอดใหม่ก็บ่รับอีแม่ก็บ่รับ
บ่มีผู้ใดรับเลย
ครับ
มีมีเลือดมีหยังบ่
มีครับเต็มตัว
ป๊าดบ่แม่นสิถูกเลขบ่เนาะงวดนี้ อายุเท่าใดแล้ว อายุจักปีแล้ว
เศร้าหาครับ
ยี่สิบห้า
ครับ
เกิดพ.ศ. เท่าใด
จักจำบ่ได้ครับ
จำบ่ได้ ยี่สิบห้าปี อ๋อยี่สิบห้าปีแอดกาก็เกิดยี่สิบห้าคือ อายุของแอดก็ สามสิบเอ็ด อ๋อ คือไปกับแอดกา รถคว่ำ
แม่นครับ
ทะเบียนหกเอ้ยทะเบียน หกสามสองสองคว่ำ อืมอ๋อแต่มื้อนั้นมันออกแล้วเนาะ
แม่นครับ
มื้อนั้นที่ว่าไปบอกแอดใหม่ว่าให้ซื้อเลข
ครับ
หกสามหกสองมาให้แหน่เด้อ แอดใหม่ก็เลยบ่ซื้อ
แอดใหม่ก็เลยบ่เชื่อ
อืมมันก็เลยออกสามเที่ย
แม่นครับ
อ๋อ มื้อนี้นี่ผีผู้หญิงมาบอก
ครับ
ป้าดใส่สุดสีใดมา
สีขาวครับ
ใส่สุดสีขาวเป็นผู้หญิง ผมยาวๆดิ
แม่นครับ
ป้าดคันออกตัวนี้ดีดิเฮ็ดจังได
คันออกก็ออกแล้วครับ
คันออกก็ออก <laughs> แม่นบ่คันออกก็ออกแม่นบ่นี่มื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้มีแนวเฮ็ดให้ปู่ไปมื้อนี้เอาได้ที่ไปที่มาพอสมควรแล้วเอาขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทาง
ครับ
ขอบคุณครับผมโอ้ป้าจิทูมาลักฝันนี่บ่บอกตัวนี้ไปบอกแอดใหม่ตัวนี้โอ้โหโหโหว่าธรรมดานี่หรือว่าจะเป็นตัวแทนของแอดใหม่บ่แอดใหม่บ่ฝันบัดนี้คนสวนมาฝันบัดนี้บ่ธรรมดาเด้อคนสวนฝันงวดที่แล้วนี่หนึ่งห้าหกหนึ่งห้าหกหรือหนึ่งหกห้านี่ล่ะเพิ่นปล่อยเลขสามตัวชุดเดียวเลยแล้วก็ตัดอีกสองตัวนี่สามชุดสี่ชุดนี่ล่ะที่เพิ่นฝันนะครับผมถือว่างวดก่อนนี่เพิ่นก็ฝันเอาการอยู่เพิ่นฝันหรือเพิ่นจังใดแต่เพิ่นเขียนให้นะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ดูตอนที่แอดใหม่ปล่อยตำลาวนะเพิ่นจะเขียนมาให้เลยแล้วก็แอดก็สรุปให้นะครับอันนี้รถเก๋งคันแดงเพิ่นว่ารถคันนี้เฮียว่าบ่แม่นมันสิออกออกตัวนี้สามตัวบนออกตัวนี้สองตัวล่างบ่ครับรถคันนี้ขวมรถคันนี้ขวมหงายท้องประมาณนี้ล่ะเก้าสามบ่ครับผมเก้าสามสองบ่หรือจังไดแล้วรถคันนี้หายรถคันนี้หายไปนี่โอ้แล้วรถคันนั้นน่ะห้าหกหกออกแล้วนะครับผมออกแล้วออกแล้วบนบนปูป่ะนี่บนปูป่ะคันคันเลขออกตัวนี้สิเฮ็ดหยังให้ปูบนบ่ห่มขาวบ่โอ้ยห่มขาวมีคนห่มให้หลายแล้วขุดขุดบ่บ่ขุดบ่ปูบ่
ว่าอะไรครับ
บ่บ่น้ำคันเลขออกตัวนี้ผมสิขุดบ่อถวายเลย
แม่นครับ
เอาบ่
แม่นครับ
ลองไปบุญน้ำเพิ่นเด้อหาเทียหาเทียเพิ่นอยากได้คันเพิ่นอยากได้เพิ่นก็ต้องให้เพิ่นให้ถือ
แม่น
ไปบอกเพิ่นเด้อว่าถ้าเลขออกชุดนี่ผมสิขุดบ่อน้ำให้ว่าจั่งซี้ลองเบิ่งหาเทียได้
แม่น
อ่าหาเทียได้เดี๋ยวสิซื้อไว้ให้นำคันถือเข้ากับแบ่งครึ่งกัน <laughs> เอาคันถือตัวนี้ก็สิให้ค่าให้ค่ากาแฟสร้างเพราะเพิ่นเพิ่นกินกาแฟนะครับกินกาแฟตื่นเช้ามาเพิ่นสิหากาแฟกินโลดก่อนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับเพราะมีคนมาอยู่นำนะครับ อ่านี่นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับ เอฟ ซี จะแปลเป็นตัวไหนก็แปลได้เลยนะครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวแอดจะแปลไว้ให้เดี๋ยวแอดจะเขียนขึ้นไว้ให้นะครับผมอืมจักสิแปลจังใดละแอดก็เด้เอ้าแปลเป็นหนึ่งหกกับหาศูนย์โหลดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดมากแบบใดจัดเลยนะครับผมเอาขอปู่นะครับให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภนะครับถูกสามตัวสองตัวสี่ตัวด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ